เด้อขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะเพิ่นจิไปเพิ่นก็มาส่งกำลังใจให้คือฮอดเส้นกันเด้อ เนี่ยก็ ไอสุเมธเพิ่นเว้า
ชานมไข่มุก
ซานมไข่มุกว่าแม่น้ำส้มน้ำหอมสบายดีพี่พรมณีพี่ เข้ามาทักทายสบายดีกันเด้อวิทยาสบายดีสบายดีเฮงเฮงปังปังเด้อเพิ่นวิทยา ตาบีขอบใจหลายๆเด้อ ตาดีตุ่นเข้าเจ้าเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้ทางปักอูได้เข้าเจ้าข้าวกันว่าทางปักอูสบายดีทุกคน นางห้องเออติ้งเพิ่นสุพิษเพิ่นสบายดีเด้อพี่สุนิตขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาทักทายสบายดี ขอบใจหลายๆดีแม่น้ำส้มน้ำหอมสบายดีเด้อดอนนาสบายดี สบายดีไอ้บุญเลิศจันทีสบ ขอบใจหลายๆที่มาเป็นกำลังใจให้ สามล้านดวงตาพี่น้องขอบใจหลายๆเด้อเออ อย่างอีกติมน้อยหนึ่งพี่น้องค่อยก็ได้ลงปะเบิ่งกันเด้ออย่างจังนาที ดี เออพี่กี้สบายดีทุกคนอยู่หน้าห้องเด้อเพิ่นว่าเนาะ พี่สุมิตร ตั้งใจจ้าขอบใจหลายๆเด้อพี่จอยเด้อพี่สุมิตรเพิ่นว่า อบอุ่นอบอุ่นขอบใจหลายๆเด้อสมัยไทยเกียวเพิ่นขอบใจหลายๆเด้อพี่สมัย สบายดีแม่น้ำส้มน้ำหอมยายติ่มสบายดี แม่น้ำเลิศพี่บุญเลิศสบายดี พี่สุมิตร ขอบใจใหญ่เด้อเนาะขอบใจหลายๆพี่น้องทุกคน พี่สุนิตเพิ่น เดี๋ยวนี้มันกำลังงาดว่าสันเข้าเจ้าอันนะเบากันเข้าเจ้าไล่พวกอันนะบอกพวกก็จะอยู่หมอนะออกกันแล้วนี้ ยันเขื่อนช่วยสบายดีแม่น้ำส้มน้ำหอมพี่สุเมธเพิ่นมาทักทายทักทาย พี่สายจอยสบายดี สบายดีเด้อพี่หนุ่มซีโลเนาะ ขอบใจหลายๆที่เข้ามาทักทายสบายดี เด้อคุณพี่ ผ่านหรือยังคะยังเด้อยังเด้อยังบ่ผ่านเทื่อ พี่ซ้ำเผาพี่สมัยสบายดีแม่น้ำส้มน้ำหอม ขอบใจหลายๆพี่น้องทุกทุกคนเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
มันเข้าบ่ได้อะคนเฮา
สบายดีดีพี่ทองคำ น้องซื้อจันทีเด้อจันทีอุตมะ เราอันลูกสายอันซื้อโจนัด พี่สังกุ้งเพิ่นสบายดีพี่ซ้ำหนาวพี่ซ้ำเผาสบายดีเด้อ สบายดี น้ำปลาทูสิบ่ะพี่น้องน้ำปลาทูเอ้ย เอ้ยจุลีสบายดีแม่โจนัสขอบใจหลายๆเด้อเอ้ยเด้อ จันทีเพิ่นว่าสบายดีเออติ้งเออติ้งคนงามสบายดีเด้อเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องส่ง กำลังใจให้น้องเนาะขอให้พี่น้องทุกทุกคนอยู่ดีมีแหงตลอดปลอดภัยเด้อขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาทักทายสบายหนุ่มซีโลสบายดีแม่น้ำส้มน้ำหอมแม่น้ำส้มน้ำหอมสบายดี พี่สมัย สบายดีคิดคิดงาม แม่นวะ อ่านบ่ได้เพิ่นว่าข้อ ข้อมันยังเนาะ หนุ่มซีโลเพิ่นข้อยังพี่น้อง พี่สมัยสบายดีบัวไหลหนุ่มซีโลเพิ่นสบจันทีอำคามาวงเอาซื้อลูกมาใส่เท้าจุนัดเนาะพี่น้องเป็นแม่จุนัดขอบใจได้หลายเด้อพี่น้องทุกทุกคนที่เข้า <laughs> พี่สมัยสบายดีครับ พี่อำ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่ลิซา ยังอยู่ ยังอยู่นะฟังอยู่ค่ะขอบใจหลายๆอาลี สบายพี่สมัย แม่น้ำส้มน้ำหอมนั่ง นั่งกำลัง มื้อนี้เนาะ เอื้อยจี้อันน่ะเอื้อยจี้เฮ็ดแจ่วน้ำปูไปเน้อดอนนา กินน้ำกันเนาะ ให้กำลังใจเนาะ ขอบใจหลายๆทุกทุกคนทุกทุกกำลังใจพี่น้อง เข้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะใจดีแม่โจนัดขอบใจหลายๆอายเข้าไปห้องเพิ่นนี่บ่ได้คลิกไล่พี่น้องคลิกไล่เพิ่นก็บ่อ่านเพิ่นฮ้องเพลงน้องก็บ่คลิกหยังเลย พี่ซ้ำ พี่ซ้ำเผาเพิ่นสบายดีคุณบุญเลิศพี่บุญเลิศเวสุพิษสบายดีพี่บัวไหล พี่กำลังใจมาให้กำลังใจ น้องในมือนี้ ขอบใจหลายๆเด้อทุกทุกคน น้อง ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแหงตลอดปลอดภัยขอให้คลิปปังปังเด้อขอให้อยู่ดีมีแหง ทุกคุณบัวไหลสบายดี พี่บุญเลิศ หนุ่มซีโล
ภาคเหนือน้ำท่วม
ภาคเหนือโอ้น้ำท่วมอยู่เขตลาวกับภาคเหนือเด้อภาคเหนือผลน้ำท่วมพี่น้องได้ตุนก็จะ กินข้าวกันละบ่ที่เมืองไทยเฮาเนาะบางคนก็กินคอฟฟี่เนาะ จันทีก็กินแล้วเอื้อยค่อยเนาะไปมิดอยู่ซะเด้ ขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาทักทายสบายดีกันพี่น้องป่นเห็ดปวก ป่นเห็ดปวกแก้วเห็ดปวกผักกาดจันทีอำคามาวงเพิ่นว่าผักกาด ขอบทองคูณทอง พี่น้องค่ะอ่านบ่ได้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เซิร์ฟอันนา สบายดีเออคุณสบายดีขอบใจหลายๆเด้อเข้ามาแล้วทักทายสบายดีกันเด้อเออคุณเด้อ พี่สังกุ้งเพิ่นสบายดีพี่ซ้ำหนาวพี่ซ้ำเผาสบายดีเด้อ สบายดี อยู่เมืองไทยเฮาบ่พี่พับบ่เป็นหยังบ่เขตเมืองไทยพี่ทองคำสบายดี เปิ้ยสบายดีคนลบ คน คนไม่ยังเนาะพี่น้องอ่านบ่ได้ก็ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่านสาค่อยก็คอยอ่านไปเนาะ แม่น้ำส้มน้ำหอมสบายดีไส้คุณไส้พี่ไส้ยังไงนะ คุณไส้ พี่สวัยสบายดีพี่อาลี ขอบใจหลายๆเด้อพี่ๆทุกคนเนาะ พี่อาพี่อาลีเพิ่นใจหลายๆเด้อพี่อาลีเด้อขอบใจหลายๆ ที่ส่งหัวใจให้เนาะ จับเอาเด้อพี่น้องเด้อจับ สามล้านดวงตา กาแฟเด้อพี่น้องเด้อจับเอาเด้อดอนนาเพิ่นเสิร์ฟไอศครีม ดอนนาเพิ่นเสิร์ฟมักแตงเด้อพี่น้อง พี่เน สบายดีทุกทุกคนพี่น้องที่มาส่งกำลังใจให้เนาะ ยังมื้อนี้เนาะ เอื้อยจี้อันน่ะเอื้อยจี้เฮ็ดแจ่วน้ำปูไปเด้อดอนนา กินนำกันเนาะ แม่น้ำส้มน้ำหอมสบายดีพี่สุพีท พี่สมัย จันทีสบายดีคุณซ้ำเผา จันทีสบายดีพี่สมัย น้องดอนนามาแล้วสบายดีเอ้ยเพิ่นว่าขอบใจหลายๆเด้อดอนนาเด้อหนุ่มซีโลถามแม่น้ำส้มน้ำหอมสบายดีพี่สมัย พี่ซ้ำเผาสบายดีพี่ทองคำน้องอ้อนคำสบายดีใจหลายๆทุกๆคนมาส่งกำลังใจให้เนาะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแหงเด้อพี่พี่เนตสบายดีสบายดีพี่ลิซาเพิ่นว่าสบายดี ทายสบายดีทักทายคุณจันที ค่ะขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาส่งกำลังใจให้ข้อนี้ ดื่มกาแฟซะเด้ออายเด้อตอนเช้าเนาะ เพิ่งตื่นไปล้างหน้าดื่มกาแฟใส่ข้อแก้วหนึ่งเด้อเด้อคุณซ้ำเหนา คุณซ้ำเผาเนาะเผาแม่นวะคุณซ้ำเผาขอโทษหลายๆพี่น้องอ่านบทนะทึกเนาะ พี่สร้างกรุงสบายดี พี่เนตพี่สร้างกรุงสบายดีพี่สุพีท ขอบใจหลายๆพี่น้อง ที่เข้ามาทักห้อมสบายดีพี่ทองคำ สบายดีบ่ต้องหัวค่อยๆเลยพี่น้อง แม่น้ำส้มน้ำหอมสบายดีเอาเนาะเขื่อนแตกที่ได้ยินว่า แม่น้ำส้มน้ำหอมสบายดีน้องโดนา โดนาสบายดีพี่สีดวงเนาะพี่น้องเนาะจับเอาเด้อขอบใจหลายๆเด้อ พี่สมัยเพิ่นสบายดีคน คนสวย สบายดีสบายดีพี่น้อง